ค่ะเดี๋ยวนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายเล็ก at YouTube นะคะ วันนี้ยายเล็กมีโอกาสมาร่วมทำบุญกับหลวงพ่ออลงกต
ค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะหลวงพ่อจะ
วัดพระบาทน้ำพุ
นั่งณจุดตรงนี้นะคะ
มาทำบุญด้วยกันค่ะ
จ้ะจ้ะ
เพื่อนๆ สาธุ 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 ไปชมบรรยากาศโดยทั่วๆไปพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะหลวงพ่อก็จะทำน้ำมนต์ทีนี้เนี่ยเราจะจัดแถวด้านนี้นะจ๊ะขอให้ต่อแถวยาวไปเลยเนาะต่อแถวยาวชายนะคะเป็นแถวยาวจะได้ร่มรื่นนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตกลง
เออเดี๋ยวเฮากับยูนี่ล่ะ ทำแล้ว เดี๋ยวให้หมอบีเบิกมือก่อน ให้หมอบีเศร้าอยู่งานก่อน ทีนี้อีกแล้วเศร้าอยู่งาน
ค่ะเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาในร่มก่อนนะคะสักครู่หนึ่งค่ะ นะเราจะเข้าทางด้านนี้แล้วออกซ้ายมือนะจ๊ะท่านใดที่มีของก็มาเลยค่ะเข้ามาตามนี้เลยนะจ๊ะ จ้าจ้า เนี่ยนี่เดี๋ยวถวายในขันหลวงพ่อค่ะเดี๋ยวถวายในขันหลวงพ่อนะคะ ค่ะท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะท้ายแถวอยู่ด้านล่างนะจ๊ะ นะด้านล่างนะคะต่อแถวเข้ามาไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะเพื่อความรวดเร็วเพื่อความสะดวกหลวงพ่ออนุญาตค่ะไม่ต้องถอดรองเท้าท่านใดนั่งไม่ได้ไม่ต้องลงไปนะท่านใดนั่งไม่ได้ ไม่ต้องลงไปนะคะแล้วก็วันนี้ ค่ะ นะคะท้ายแถวเจ้าหน้าที่ช่วยแนะนำไปด้านนู้นเลยนะคะท้ายแถว หลบแดดมานิดนึง จ้าถวายแล้วเลี้ยวซ้าย นะคะไปรับน้ำดื่มในระหว่างที่รับน้ำดื่มแล้วก็มาดูผลิตภัณฑ์ของเราด้านนี้ค่ะ จ้าท่านใดอยากจะถวายชุดสังฆทานกับหลวงพ่อนะคะวันนี้เรามีสังฆทานทุกท่านคะเพื่อความรวดเร็วใช้ย่อตัวก็ได้ค่ะนะจะได้ลุกง่ายๆใช้ย่อตัวค่ะเพราะเรามีจิตที่จะกราบนมัสการหลวงพ่อกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไปรับน้ำดื่มเสร็จแล้ว มา มาดูสินค้าบุญค่ะมาดูก็สามารถที่จะมาดูได้ วันนี้ชุดสังฆทานของเราหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า แปดนะจ๊ะ อ่ะย่อตัวค่ะย่อตัวไม่ต้องลงไปแล้วก็ไม่ต้องถอดรองเท้าเพื่อความรวดเร็วนะคะวันนี้หลวงพ่อมาโปรดทุกๆท่านแล้ว เนี่ยเนี่ยขอด้านนี้ได้เลยเออ นะคะเข้าเป็นแถวมาเลยจ้าเข้าเป็นแถวมานะ เอาเข้าเลยค่ะเดี๋ยวหลวงพ่อแจกค่ะเข้ามาทั้งคันรถเลยค่ะเข้ามาทั้งคันรถนะอ่า นะคะก็ขอเรียนเชิญค่ะ ปานปาน ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะขอเรียนเชิญได้นะใช้ย่อตัวค่ะใช้ย่อหลวงเสื้อเก้าด้วยรักทุกท่านคือลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะวันนี้เป็นโอกาสดีมากๆเสื้อตัวละสามร้อยก็มีนะบางคนบอกอุ้ยเคยเห็นบอกว่า วันนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะคะวิบวับค่ะวิบวับอยู่ไหนท่านใดยังไม่มีเสื้อวิบวับ
ไหนวิบวับไหนแบบไหนคะวิบวับ เสื้อวิบวับ
เราทันสมัยค่ะเสื้อวิบวับค่ะ เมื่อออกแดดมันจะเป็นประกายนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะ อ่าเป็นเสื้อกีฬาก้าวด้วยรักนะอ่าไม่ใช่เสื้อตัวนี้นะวิบวับไม่ได้นะคะร้อยเก้าสิบเก้าเพราะว่าเขาเพิ่งออกมาใหม่ คือพวกเรานะคะอยู่ ในโครงการนี้นะคะเป็นเสื้อนักบินที่เราเพิ่งทำออกมานะตอนแรกทุกคนบอกเอ๊ะเสื้อนักบินเหรอทำไมเราจะได้ขึ้นเครื่องเหรอไม่ใช่ค่ะเราไปร่วมทีมของการบิณฑบาตนะคะ ค่ะ ค่ะก็เรียนเชิญนะคะอ่าข้าวก็ยังมีนะท่านใดอยากได้ข้าวหอมนะจ๊ะข้าวหอมโลละยี่สิบห้าบาท ส่วนข้าวกล้องโลละห้าสิบบาท ซื้อแล้วถวายหลวงพ่อได้ซื้อแล้วไปรับประทานได้นะจ๊ะ นะ ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะขอเรียนเชิญได้เนาะ
ขอบพระคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งดำเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย พบกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ